รากคัดเขา แก้ไข้ ราก อ้าว รากของชิงชี่ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ข้างล่างกำลังวัวไถ
อ้าว รากแก้ไข้ เนื้อไม้ แทงทวย แก้ไข้ กำแพงเกต บำรุงกำลัง แก้ปลายไข้ลมปลายไข้ ก็ใช้ได้ ยังมีอีก เนี่ยอย่าดองคักๆนะ อย่าแก้ไข้ไม่ค่อยจะติดมาเท่าไหร่นะ
สมัครไงไม่ได้เอามาหรอ
กะลำพัก บำรุงหัวใจ เนื่องจากยาที่ใช้แก้ไข้นี่มีรส ขมถึงขมมากในบางตำรับ รสขมมีผลกับอะไรครับหทัยวัตถุ เพราะฉะนั้นเราต้องส่งกะลำพักไปช่วย กุมหทัยวัตถุไว้ป้องกันผลกระทบจากยาที่มีรสขมจัด อันนี้เป็นเทคนิค เดี๋ยวแก้ไข้ เดี๋ยวต้มเสร็จเดี๋ยวจะมาแบ่งกันชิม
ช่วยไปถือไป
ยาเรามีกี่ตัวสามตัวโอ้โหติดยา
อุ้ยคนทำยังไง
บางพื้น
เออไปล้างมาแล้วก็วางพื้น
ตัวนี้อะไรนะ ตอนโควิดใช้กันเยอะมากนะเนี่ย
อันนี้สรรพคุณอะไรครับ
แก้ไข้ครับ
แก้ไข้ แล้วตระกูลพวกริดสีดวงอะไรเงี้ย
ที่
เป็นกันเยอะ
เนี่ยฝั่งเนี้ย ครับหัวเลยนะที่อาจารย์พูดอย่างนี้ เรามาขึ้นมา ยาดีครับ ยาพื้นบ้าน
เดินเลยเถาไทเลือดเถานั้นนะเถาสวยๆที่เรียนไว้
ก็ตัวนี้แหละ แต่เราพักตัดอ้อยเล็กมา ที่อยู่ฝั่งขวามือ
ยาพื้นบ้าน
ต้นอะไรพี่ที่มันเป็นต้นไม้
ยากำลังสดสด
ยังครับ
โอ้โหนี่ยาพื้นบ้านของแท้เลย แก้ไข้
พอผมเองต้มผมก็ชิม
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลง
อย่าให้หกน้ำหมดกันเลยนะ
ร้อน
ก่อน ถ้าเราได้มาใหม่ๆแล้วมาใส่น้ำต้มเลยเนี่ยโอกาสแตกสูง ต้องจิบยาแก้ไข้ก่อน ในหม้อตอนนี้มีต้นอะไรบ้าง
ไอ้เหี้ยน้ำหายไปไหนหมด
เรารอกินยาต้ม กับยาดอง ดูสมาชิก ยาต้มคงดีมากนะคนรอกินเยอะมาก
เปล่าค่ะเขาบังคับให้กินก่อน
อะไร
เถาวัลย์เปียง3อะไรอีก กำลังวัวเถลิง พายเลือด เถาวัลย์เปียง กำแพง7ชั้น กำลังเสือโคร่งเถา
แล้วเรามาอยู่ตรงนี้วะ
และอะไรอีกหรือสีผสม กะลำพัก อบเชยเปลือกอบเชยแล้วก็ชะเอม ถ้าอยากให้หวานตอนที่มันดองได้ที่แล้วก็ ไปใส่น้ำผึ้งเอา ยาจะติดรสฝาดนิดๆโอเค อ้าวมา เพื่อนสาวมา
เอวหวานเอวหวานโอ้โห เจ้าแม่เล่าป๊อก
อุ้ย มีมะนาวกับเกลือไหมคะ
โอ้โห มีจังหวะเทให้เล่าเร็วเลยนะ ธรรมดา กดยังไงวะเนี่ย กล้องค้างเลยอิทธิฤทธิ์
อุ้ย
เฮ้ย
<laughs> ได้ยินนะ
นี่ว่า
ก็ได้อยู่
โอ้
<laughs> อะไรคะน้ำ พอยังคะ
อ่ะ
มาแล้ว
ทีนี้เราหยิบ เทอาจจะไม่ต้องหมดขวดหรอกให้ท่วมยา
อันนี้เหลือหน่อยหนึ่ง
เททุกเช้านะถ้าขายยาดองมืออาชีพทุกเช้านะเขาจะมากลับโหล อย่างเงี้ยทุกเช้าเลย ถ้ามีฟองให้เปิดช้อนฟองออก อันนี้เดี๋ยวมีแน่เพราะมันเป็นของสดเปิดช้อนฟองออก15 ถึง 30 วัน กลิ่นเหล้าจะไม่มีเลยหายไม่มีกลิ่นเหล้ามีแต่กลิ่นยา จริงๆก็ไม่ต้องโดนแสงนะแต่ไม่ต้องถึงกับที่มืดหรอก อ้าวมันมีอีกโหลนึงมาใครก็ได้มาเปิด กินก็ดีขึ้นเยอะ นะ นี้นะไม่ให้มันนอนก้น แล้วเป็นฟองเราก็ต้องช้อนออก2 โหลเนี่ยของพวกเรานะเดี๋ยวเอาไป
ติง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  นี่ครับนี่ ยาต้มแก้ไข้
ยาล้วนๆฟองฟอด
ต้องอาจารย์
โอ้
ผมไม่เอาเปรียบใครนะครับผมกินก่อน รสชาติกลิ่นดีมากเลย
กินเหมือนซุปเลยออเดิร์ฟซุปออเดิร์ฟกับกินอาหารหลัก
โอเคนะอาจารย์ อมดีมากเลย
ไอมีน้ำโต๊ะ
เชิญ ต่อแถวมาต่อเรียงหนึ่ง
ยาต้มแก้ไข้
กินยังไง
เอาใบกล้วยทำเกี๊ยวได้ปะ
เฮ้ยดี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 
ดูถูกฝีมือพวกเรากันเองเราเนี่ยไปเก็บมานะ
ดูถูกตลอดเลย
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
นี่เหมือนเราต้มเลยอ่ะ
มาดาหน้าเข้ามาครับ
ของเราต้มยาแห้งของเรายาแห้ง
เหมือนเบียร์สด
โอ้ย
ไม่ขมมากอร่อย
อ่ะมาเพื่อนบอกไม่ขมมากรสชาติเป็นยาแก้ไข้ที่กำลังดีมาก
ต้องหน้านิ่งไว้มันจะได้กินด้วย
ใครยังไม่ได้กินยามากินยาก่อนอย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว เก็บเองก็ต้องกินเองนักเลงพอมาเร็ว
ไม่ขมค่ะ
นี่สาวแว่นสาวแว่นไปไหนสาวแว่นมานี่ เดินเรียกไม่หันเลยดูนี่นะ ชิมแล้วเหรอแซวแซว
ไม่ขมเท่าไหร่
ชิมแล้วไปกินข้าวครับไป
เป็นไง
จืดครับฝาดด้วย
แก้ดับเพลิงดับเพลิงดับเพลิง โอ้ย รีวิวด้วยรีวิว
หน้าตึงมาก ฉีดโบท็อกซ์มาแล้วเนี่ย
เอากูด้วยนะจืดขมๆอ่ะ
ขมเหรอ
มันแบบเหมือนแต่ไม่ได้ขมเยอะ
ไม่ได้ขม ยัง
เตรียมน้ำมาด้วยโอ้โห
เตรียมนะ
ไม่ขนาดนั้นเยอะหน่อยก็ได้ มันจะได้รู้รส
ในคราบรอยคนแบบผมแบบโคม
ไปทานข้าวทานข้าวเดี๋ยวจะได้เคลื่อนย้ายไปที่พักกันได้อาบน้ำอาบท่า
ร้อนค่ะ
ร้อน อร่อยกว่ายาหอมอีก สองแถวเลยไหมสองแถวเลยไหม
เอามาสองแถวสองแถว
นู่นนู่นนู่นเข้าทางนู้น
อันนี้ไม่ได้ผสมเหล้าขาวใช่ไหม
ไม่มีครับ อันนี้น้ำกับยาสมุนไพรที่เราเก็บมาล้วน
ยาต้ม
น้ำเปล่า
นี่
ๆน้ำเปล่าๆน้ำกินน้ำดื่มเนี่ย
อ๋อ
น้อยเกิน
เขาลงน้ำทะเลไม่ได้นะครับผิดศีล
ได้ป่ะ
ได้ หนูปั่นเฉย
ฝันว่า
ๆปั่นจักรยานเธออย่าเพิ่งทิ้งเราไป
คือเธออยากขนาดนั้นเลยเหรอ น้อยเกินอ่ะ
เออ
น้อยไปอ่ะน้อยอุ้ยเดี๋ยวป้อนเลยโอ้โห
อืม
จบทั้งหม้อ
อืม
อุ้ยขม
มันไม่ขมขนาดนั้นหรอก
ยิบเร็วยิบ
เอ้า
อย่าไปหลอกตัวเองสิยังไม่ได้กินเลยกินเป็นฝาเลยนะคนป่วยเขากินทั้งฝา
ไป หม้อเลย
ร้อนเนี่ย
นั่นนะ
ไม่ร้อน
ร้อน
อีวิ่งเสือ
อีวิ่ง
โอ้โห
เหมือนกินใบไม้เลย
จริงเหรอ
เอาให้เพื่อน
กินใบไม้
เอาที่ไหนมา
สู้ๆนะเป็นกำลังใจ
เออ
จริงๆแล้วมันต้องเยอะกว่านี้นะเดี๋ยวนี้
จริงเหรอ
คนป่วยเขาต้องกินเยอะกว่านี้เรากินแค่พอรู้รส
แล้วนี่ต้องกินหนังถ้วย
ซิวเตะซิวเตะ
ไหมขมฝาดติด
อืม
เอาเลยเอาเลย
ลิ้นเลยตอนเนี้ย
อืม อืม
ไปทานข้าวไปทานข้าวข้าวอิสลามแยกไว้แล้วนะเขาเขียนถุงอยู่
อืม
ไปอาบน้ำก่อน ถ้าหนูไปอาบน้ำก่อนได้ไหม
ฮะ
ก็กินให้เสร็จนี่
หนูจะละหมาดหนูกลัวละหมาดไม่ทันนะ
กินข้าวเสร็จ เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำเนี่ยเดี๋ยวจะให้พักแล้ว
บุกเตะอันนั้น
ถ้า เราจะอาบน้ำก่อนเราก็ต้องเอาข้าวเราไปด้วย
ได้ค่ะหนูกลัวละหมาดไม่ทันนะคะเพราะว่าหนูจะละหมาดควบ
อืม
มันร้อนเหรอ
เราอยู่ไหนรู้ไหมเนี่ยนอนพักที่ไหนรู้ไหมเนี่ย
ตรงนั้นใช่ไหมคะตรงไหน
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปกันละ
ไม่ถ่ายอ่ะ
อาจารย์ถ้าเรามีได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กลืนหรือคายอ่ะ
แล้วนี่จะไปบังคับให้คนไข้กินได้ไงเนี่ย
สวัสดีค่ะตอนนี้เรากำลังชิมยาค่ะ
อืม คนไข้ถามว่าหมอกินยาต้มนี่เป็นยังไงคะ
มันไม่ขมขนาดนั้น
ขมที่
มันก็
เออ
แล้ว
นี่เป็นยาแก้ไข้ที่แทบไม่ขมเลย
อาจารย์ถ้าจะชัดขนาดนั้น
เออ เป็นไง
อีกอันหนึ่งดิมึงไม่รู้สึกกูรู้ว่าไม่รู้สึก
ก็ไม่ได้ขมนะ
เออ
หรอก
แรกๆอ่ะมันไม่ขม
นี่
ยังไง
ขมยังไง
เอามา
มันร้อนเฉยๆ
ตอนแรกอะมันไม่ขมอ้าวไม่ขมแล้ว
ทำเดี๋ยวดูทำหน้ากันซะต้องมาชิมอีกรอบเลยเนี่ย